สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่แพ The Float Tail นะครับ อยู่ที่เขื่อนเขาแหลม เป็นแพลากแบบทันสมัยมากนะครับ มีห้องพัก มีโซล่าเซลล์ มีทุกอย่าง มีพัดลม มีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ แล้วก็นี่มีเรือพิเศษหนึ่งลำที่เราอยากจะแนะนำ นะครับ ซึ่งเป็นของ นาโอครับ อยากให้นาโอแนะนำเรือลำนี้หน่อยครับ
มันก็คือ Lure 11.5 V2 ตัวเดิม แต่ที่มันไม่ มันต่างจากนั้นไปก็คือมันไม่มีลาย
นี่มันเป็นสี Midnight Blue ที่ไม่มีลายสายฟ้านะครับ เป็น คือความพิเศษของมันก็คือมีลำเดียว ลำเดียวในโลก
ใช่
<laughs> พิเศษคือลำเดียวในโลกเลยนะครับ แล้วก็อยากให้นาโอแนะนำว่านาโอตกแต่งอะไรบ้างครับในนี้
ก็สำหรับคนที่ ไม่รู้จะติดไกด์ยังไงหรืออะไรยังไงก็ เอาที่สะดวกนะครับ มันมีติดได้ทั้งที่ท้ายแล้วก็ตรงตัวกลางเรือช่องเก็บ ของนะครับ มันก็ดีอย่างเสียอย่าง
ข้อ
ข้อดีของมันก็คือ
ดีคือยังไงครับ
มันสะดวก ในการ control แล้วก็
balance
ครับ แล้วก็จะสามารถ
balance ใช่ไหมครับ
ลากเรือได้เร็วกว่า การดันข้างหลัง
ดันข้างหลังเพราะนี้เป็นการลากใช่ไหมครับ
ครับ แต่ ข้อเสียของมันก็คือเวลาติดพวก สาหร่าย มันก็จะ ยุ่งยากกับเรานิดนึง
ยุ่ งยากตอนยกขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับ ก็ต้องเลือกเอาครับ แล้วการที่จะไปติดอยู่ข้างหลัง มันก็เป็นข้อสะดวก แต่ก็ แลกมาด้วย มันจะลำบากนิดนึง
ครับ
แต่ก็จะดีเวลาเรายกอะไร
จะช้ากว่านิดนึง
ก็เป็นแนวทางนะว่าใครชอบยังไงก็เลือกเอาตามที่ตัวเองถนัด
แต่อยากให้แนะนำนิดนึงครับของนาโอตัว ไกด์กี่ปอนด์นะครับตัวนี้
ตัวนี้ 30 ปอนด์
30 ปอนด์ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วถ้าเรือรุ่นเนี้ยควรจะใช้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็
ไกด์ตัวไกด์
30 ปอนด์ก็พอแล้วนะฮะเหลือๆเหลือๆแล้วครับ
30ปอนด์นี่ก็โอเคแล้วใช่ไหมครับ
ส่วนแบตเตอรี่ผมก็จะใช้เป็น ลิเธียมฟอสเฟตเป็นมาทำเป็น
อ๋อ
power box แล้วก็
ตัว power box นี้คือนาโอ modify เองเลยใช่ไหมครับ
โมเองครับ ก็คือใช้กล่องเครื่องมือของเดวอน มาทำคือข้างในมันก็สามารถใส่แบตเตอรี่ข้างไป มันก็จะ เก็บของได้ด้วยครับ
ม
เก็บอุปกรณ์ใช่
ีพวกอุปกรณ์พวก เครื่องมือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีไขควงมีมีดมีอุปกรณ์ที่จำเป็นในการตกปลานะครับเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ gripper
อย่างพวก gripper เนี่ยนะครับ
มันก็กันฝนกันน้ำได้ด้วย ข้อดีก็คือน้ำหนักเบานะครับ
แล้วก็ compact พกพาง่าย
ใช่
สะดวก
ก็ถ้าเป็นแบตเตอรี่รถยนต์มันก็จะหนักนิดนึง ถ้าใช้แบบนี้มันก็จะดีกว่า
นี่ ถ้าใครสนใจนี่ก็เลียนแบบได้เลยนะโอไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ
ครับ ไม่ห่วงครับ
ไม่ห่วงนะครับ
รู้จักใครทำก็ทำได้เลย <laughs> ใครจะแต่งตกแต่งก็แล้วแต่ความชอบของตัวเองไม่มีอะไรมาก ส่วนเรื่องของ MotorGuide นะครับ motor trolling นะเราส่วนมากเราจะติดปากว่าเรียก MotorGuide กัน คือตัวนี้จะเป็นขนาด30ปอนด์มันก็จะพอดีสำหรับเรือคายัก ค่อนข้างจะเหลือด้วยนะครับ
ไซส์นี้ สำหรับเรือคายักไซส์นี้ใช่ไหมครับ
แล้วใช้กับแบต power box ผมจะมีไฟประมาณ ใช้ทำประมาณ105 แอมป์105 แอมป์นี่ผมไกด์ไปได้ค่อนข้างหลายวันนะวันถึง2วันครับ
ความเร็วสูงสุด
2วันสบายๆ
ความเร็วสูงสุดนี่ได้ประมาณ ไหนแค่ไหนครับ
มันแล้วแต่น้ำหนักเรือเราความเร็วไม่ได้ว่า
อ๋อก็คือมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย
ใช่หลายปัจจัย เราลากอะไรหรือเปล่าหรือใช่บางที
ครับ บรรทุกอะไรเยอะหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับน้ำหนักเรือด้วย
ใช่ ใช่
ความยาวเรือด้วย
ใช่ครับถ้าลำเดียวมันก็
ครับ
ลำเดียวมันก็จะเบาหน่อยติดข้างหน้ามันก็จะไวนิดนึงติดข้างหลังก็จะช้าหน่อยแต่ก็แลกมาด้วยความสะดวกสบายในการแกะ
ครับ แล้วตัวที่ยึดไกด์ตัวนี้นี่นะโอ
อันนี้หาสั่งตามเพจในกลุ่มได้เลยครับมีคนเอามาขายนะครับผมก็สั่งมานะครับ
สั่ง ใน Facebook ใช่ไหมครับ
Facebook ในเพจในกลุ่มของ
นักตกปลาอ๋อ Feelfree
Feelfree Fishing Club
Fishing Club นะครับ
ครับมี น้าท่านหนึ่งเขาทำขายก็มีหลายเจ้าครับก็แล้วแต่นะฮะว่าใครรู้จักใครก็
มีคนทำอยู่
ชอบเจ้าไหนก็หาสั่งเอา นะครับ
เอาแบบคือก็คือตามที่สะดวกตามที่
ใช่แล้วแต่สะดวกเลยครับ
ครับ
จะไม่ผมจะไม่แนะนำว่าใคร อะไร เพราะบางทีอาจจะถูกใจผมแต่ไม่ถูกใจท่านนะครับถ้าราคาก็ไม่แพงมาก
ไม่ถูกใจคนอื่น ไม่แพงใช่ไหมครับ
ใช่ราคาก็พันกว่าบาทครับแล้วแต่รุ่นที่จะเลือกใส่ถ้าจะแต่งเพิ่มก็แล้วแต่บางคนเขาก็ไปแต่งเพิ่มเอาผมก็เอาแบบนี้แหละมันดุดี
1,000 กว่าบาท
มันไม่ยุ่งยากมากครับ
ของนาโอนี่จะ
เพราะ มันเยอะเกินมันก็เหนื่อยอะ
ครับ
เวลาประกอบเก็บ
ของนาโอนี่คือคุมโทนทุกอย่างเลยนะ
คุมโทนคุมดำ
เรือก็สีดำไม้พายก็สีดำ
ใช่ครับ
costume ก็สีดำ
ใช่ตัวก็ดำครับ
ตัวดำแต่ใจไม่ดำนะฮะ นาโอนี่ใจดีนะครับนี่แล้วสำหรับใครที่สนใจเรือสีแบบของนาโอนะครับอันนี้เป็นสีพิเศษนะครับถ้าเกิด อยากได้เนี่ยต้องเดี๋ยวเราจะเปิดรอบให้สั่งจองเพื่อที่เราจะผลิตนะครับ เร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะแจ้งทางเพจ Feelfree Kayak Thailand นะครับผม โอเคไงวันนี้ต้องขอบคุณนะโอร่มเกล้าด้วยนะครับสำหรับการ รีวิวเรือลำนี้นะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ